กราบสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านด้วยเลยนะครับอยู่ผมนาย ZILLABEAM กันอีกแล้วนะครับและวันนี้อยู่ใน game minecraft pixelmon จะพูดเร็วทำไมเนี่ย <laughs> จะพูดเร็วทำไมเนี่ยฮะมา แล้ววันนี้นะฮะวันนี้ผมมีภารกิจอย่างหนึงก็คือการไปจับ pokemon ที่ชื่อว่าเอาเข้าไป ที่ชื่อว่าอีวุยนั่นเองนะฮะอีวุยน้องอีวุยหรืออีวี นั่นเองนะครับแล้วก็ มีชุดหนึ่งที่ผมโดนใจอยากนำเสนอทุกคนด้วยนะครับก็คือชุดนี้เลยนะครับชุดแก๊งร็อกเก็ตโอ้โห จะ skin หนึ่ง <laughs> skin ร่อนแมวฟับก็ให้ เงอไม่เข้าเลยวะ <laughs> แต่มันรู้สึกเหมือนใส่เอวลอย <laughs> รู้สึกเหมือนใส่เอวลอยโอ้โหเอวลอยจริงด้วย <laughs> เอวลอยโอ้ย งุย <laughs> ก็เซ็กซี่ใช้ได้ถ้าเราเนี่ย <laughs> โอเค เราไปตามหา pokemon ที่มีชื่อว่าอีวุยนั่นเองนะครับวันนี้มี2ตัวที่ผมจะจับนั่นเองนะครับคือน้องอีวุยแล้วก็น้อง Ghost นะฮะ Ghost หรือ pokemon ผีตัวแรกที่โผล่มาใน ซีรีส์ pokemon กันเลยทีเดียวเชียวนะฮะอยากจะได้มาครอบครองมากเลยนะครับผม <laughs> เป็นอะไร แล้วก็ตรงนี้เป็น fresh water แล้วก็พาฮะแล้วก็เบอร์รี่ไม่เอาไปครับผม จะสังเกตได้ก็คือบอสเกิดน้อยลงนะครับเพราะว่า EP ที่แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเอ๊ะบอสมันจะไปไหนวะ <laughs> ผมก็เลยแบบให้บอสมันเกิดน้อยลงนะฮะให้มันแบบว่าดู rare นิดนึงนะฮะดู rare นิดนึงเดี๋ยวไม่ก็ถ้าใครชอบแบบนั้นก็เดี๋ยวผมจะปรับให้นะครับ นะฮะคอมเมนต์ได้ไม่กัดนะฮะ เจ้าของช่องไม่กัดนะครับไม่ใช่หมา หรือใช่วะ โอ้ยบ้าไปเราไปตามหาอีวีกันนะฮะอีวีเนี่ยลอง กดPokédex ดูนะครับแล้วก็ EV อ้าว เรายังไม่เจอน้องเหรอ <laughs> เรายังไม่เจอน้องเหรอไม่เป็นไร EV เนี่ยผมจำได้ว่ามันจะเกิดประมาณ biome ประมาณแบบ sunflower แล้วก็ savanna นะฮะแล้วก็ ถ้าจำไม่ผิดก็ ไอ้ทุ่งหญ้าวิวเอ้ย น้องแมว อุ้ย <laughs> ไปเลยบาชาโม Flame Charge เรียบร้อย จากนั้นก็ double kick ตุยเอาไม่ตุยจะเหลือไว้ทำไมเนี่ย อุ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเบาไปปัง ไม่โดนด้วยเอาเฉยโดนนะ ได้ fish มาได้ raw fish ปลาดิบนั่นเอง อุ้ยเช้าแล้ว จะเช้าแล้วไปเราไปตามหาอีวุยกันนะฮะ แล้วอุปกรณ์ที่เราเอามาตอนนี้ก็มีประมาณ torch แล้วก็ ruby เอามาทำไมเอาแล้ว เปิดได้เอาแล้ว iron เอามาทำไมโอ้ช่าง <laughs> มาเลยกัน โอเค ต้องบอกก่อนนะครับว่าอีวุยเนี่ยเป็น pokemon ที่ผมว่า เรียกว่า rare ขั้นหนึ่งเลยนะครับเพราะว่ามันเกิดน้อยมากๆฮะ มันเกิดน้อยมากๆเลยผมแบบว่าคือรอไปหาคนเดียวแล้วนะครับแบบว่าหาไม่เจอ นะฮะ ขนาดหาอยู่เนี่ย อะไรวะ <laughs> อะไรเข้าตัวไป อ๋อหนัง นี่เราเพิ่งได้เลย <laughs> นี่เราเพิ่งได้เลยโอเคโอเค เอาอีวุยเนี่ยว่าอันนี้น้องหมามืดหมามืด เพราะมันเกิดน้อยมากเลยนะครับอีวุยเนี่ยบางทีแบบผมก็งงว่าเอ๊ะมีตัวละครตรงนี้หรือเปล่านะ <laughs> โอเคลองไปตามหาดูนะครับตรงนี้ก็สวนาเยอะเลยนะครับน่าจะมีโอกาสเกิดอยู่นะฮะแล้วก็ ถ้า EP นี้นะเจอยิมผมก็จะเข้าเลยฮะแต่ว่าถ้า EP นี้ไม่เจอก็ จะลองไปเล่นคนเดียวดูแล้วก็ลองหาอี ตัวอะไรวะ อ๋ออีงูตัวนี้ใช่ไหม ไองูนี่ว่าซิลิคอบราซิลิคอบรา Flame Charge ไป อุ้ยดูโมเดลมันท่านผู้ชมใครดูโมเดลดูโมเดลน้อง แต่ตายไปซะ <laughs> เฮ้ย Scare Face อันนี้มันก็ทำให้ speed ของตัวที่โดน น้องเนียฮีทเนี่ยก็จะลดลงนะครับ มีท่าธาตุผีมี Ember มี Fire Fang เอาไงดีวะ เอาเป็นท่า Fire Fang เขี้ยวไฟกับ Ember ปกติกับท่าเล็กไอ้นี้แล้วกันท่าผีออกไปเพราะว่า เอาไว้ทำอะไรนะ Air Balloon มัน ไม่ค่อยได้ใช้นะครับเพราะว่า ผมใช้แต่ท่าไฟนะฮะ ก็ ดัตต้าโอเค ลองหาดูลองหาดูเฮ้ยภูมิภาคไอ้ภูมิภาค <laughs> biome ข้างหน้าน่าจะมีนะ แต่ที่ผมเคยเจอนะเอาจริงมันแบบว่า มันจะอยู่แถว Sunflower มันจะเกิดเยอะกว่านะฮะ อันนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมมาเถอะอยากจับมากผมชอบมากอีวุย อีวุยอีวุยอีวุย อีวุย อีวุยครับโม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  อีวุยเป็นสัตว์ประเภทอะไรท่านผู้ชมถ้าอยู่ในโลกจริงอ่ะ มันเป็นหมาหรือเป็นแมวผมดูไม่ออก ใช่เอ้ย เฮ้ยอีวังโค เอาจะ เอามาเลือกเราแล้วอ่ะท่านผู้ชม อีวังโคอ่ะอีวังโคเรามี pokemon ที่แบบว่าตีน้อยๆไหม เอาเป็นไอ้นี่กันให้มันตีเราแล้วก็เราใช้โปเกบอลจับไปเรื่อยๆแล้วกันเนี่ย เดี๋ยวว่า คือถ้าเปิดมันถ้าสายฟ้าใช่ป่ะถ้ามันโดนตีใช่ป่ะไอคนที่ตีมันเนี่ยจะติดมีโอกาสติด paralyze ได้นะครับโอเค ตีลูกตีลูกเราจะได้จับลูกง่ายๆนะตีลูก อุ้ยชิบ มันตกใจตัวนี้ โอเค แบ็คโปเกบอลไปเรื่อยเลย ว่า ติดหน่อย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  เอ้ยเย้ได้แล้วท่านผู้ชมได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้ล็อกลับแล้ว เอาอันนี้มันร่างสองของจิโกริต้านี่นะ อุ้ยเท่เนาะอุ้ยเท่เท่เท่เอ้ยเรายังไม่มี pokemon พืชเลยนี่หว่าเอาแล้วท่านผู้ชม เอาแล้วเอาไปเลย อ่ะไม่ใช่เอาตัวอันนี้แล้วกัน ไปเลย นั่นแหละ Thunder Punch Electro Ball เอ้ยได้อยู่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 ไม่เจ็บไม่เจ็บมากน้องไม่เจ็บมาก น้องไม่เจ็บมากแต่ว่า ถ้ารอบนี้ขี้เนี่ยก็คือจบ ครับ เอาจบ เรียบร้อยเอ้ยได้ Iron Nugget แล้วยังไม่ท่านผู้ชมแป๊บนึงนะครับรู้สึกว่ามันจะกระตุกกระตุกนิดหนึ่งนะฮะกระตุกกระตุกเอาเป็นสักประมาณสัก5แล้วกันโอเค อ่าฮะอาจจะมีหมอกลงนิดนึงนะครับเพราะว่าต้องขออภัยด้วยนะครับคอมผมไม่ได้แรงขนาดนั้นนะฮะ นี่ขนาดเล่น minecraft นะเนี่ย นี่ <laughs> ขนาดเล่น minecraft นะเนี่ย โอเคไม่เป็นไรให้อภัยตรงนี้ผมด้วยนะครับต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมโอเคเราไปหาตามอะไรล่ะไปตามหาอีบุยกันต่อเลยนะฮะ อือฮึ แล้วก็อาจจะจับ pokemon ธาตุพืชด้วยนะครับ อันนี้มันออก pokemon ธาตุบินเนาะ ธาตุบิงธาตุบิงธาตุบิงเอ้ยอ๋อ นั่นมันฮัตซัมฮัตซัมร่างโทเทม ร่างโทเทมก็ เลยโอ้ยฮัตซัมร่างแยก โอ้ยโอ้ยโอ้ย สวัสดีโอ้ย คือผมจำได้ว่านะเอาจริงนะผมจำได้แบบว่า มาเล่นเกมนี้เกมช่วงแรกๆเนี่ยคือ ช่วงแรกเนี่ยนะ minecraft pixelmon อ่ะคืองูมันจะตัวเหลี่ยมๆใช่ป่ะ แล้วมันแบบมันก็ไม่น่ากลัวเลยแม่งแต่พอมา มา เรียกว่าไงดีพอมาเวอร์ชันนี้เนี่ยเขาปรับให้มันดูแบบว่า ดูเหมือนในไอ้นี่มากขึ้นเว้ยท่านผู้ชม ดูเหมือนในซีรีส์มากขึ้นแล้วแบบ โอ้โห เหมือนอะ ไม่เหมือนในการ์ตูนนี่เหมือนของจริง <laughs> มันของจริง มันแบบโอ้โหทำไมเหมือนขนาดนั้นวะ ใครไม่กลัวนี่คือไม่เข้าใจนะผมแบบ กลัวงูเข้าเส้นเลย เก๋ไหม เฮ้ยกาดี้กาดี้หรือวินดี้ <laughs> มีใครแยกออกบ้างกาดี้หรือวินดี้ ทุกวันนี้ผมยังแยกไม่ออกนะอันไหนกาดี้อันไหนวินดี้ปะ โอเค แล้วก็ผมลองกลับไปดูpokemon ภาค Sun and Moon แล้วก็ภาควาแล้วนะครับ ทำให้ผมรู้สึกว่า กูอยากจับเคโรมัตสึมาก <laughs> ผมอยากจับเคโรมัตสึมาก โอ้อยากได้ แล้วก็ นั่นแหละ แล้วก็ตอนนี้ยังไม่ได้แบบว่าเห็นเมกาเลย นะครับตอนนี้เราก็เดินสำรวจโลกไปนะครับโอเค เอ้ย เราเจอเทรนเนอร์ว่ะท่านผู้ชม เราเจอเทรนเนอร์ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับไปเรียกไป27มาครับบาชโมไปเลย อ้าว ไม่ใช่มึง <laughs> อุ้ยขอโทษ ไม่ใช่แก Thunder Punch ไปเรียบร้อย Thunder Punch ไปอีกที เรียบร้อย อันนี้ใครรู้บ้างมาจากภาคอะไรท่านผู้ชมนี่ผมไม่เข้าใจ <laughs> ผมไม่เคยดู ไม่ใช่ไม่เคยดู ไม่เคยเห็นหรือว่าใน The Movie ว่ะ ใน The Movie ปะ ไอตัวนี้ผมไม่คุ้นเลยอะ ไอตัวนี้นะผู้ชม ไอตัวลงศพขึ้นที่ Take down เรียบร้อย เลเวล31แล้ว โพนิต้า แล้วก็น้องตู่น้องเต่า โอเค น้องเต่าเลเวล43น้องเต่าเลเวล43คือช่วงแรกเลยโดนน้องเต่าแกล้งอะตอนนี้เราต้องแกล้งน้องคืนละ เดี๋ยว ว่ะ ผมต้องกลับไปทำไอ้นี่ใหม่อะ ต้องกลับไปทำ EXP share ใหม่ท่านผู้ชม แล้วก็ EXP all เนี่ย คือ <laughs> ในช่วง part แรกๆเนี่ยผมต้องขออภัยด้วยนะแบบว่าที่ผมบอกว่าถ้าเอาแบบว่าไอ chest นั่นน่ะ ไอ chest เริ่มต้นไอกล่องเริ่มต้นนะท่านผู้ชมถ้าเปิดอันนั้นใช่ปะมันจะได้ EXP all สรุปไม่ใช่นะเว้ยมันสุ่ม <laughs> แล้วก็วิธีได้เนี่ยก็คือแบบว่าการไปสู้กับไอพวกบอสแบบนั้นนะฮะ ไอพวกบอสแบบเอ้ยไม่ใช่แบบนี้ไอพวกบอสแบบ ติดชื่อแดงๆอ่ะท่านผู้ชมมันเรียกว่าอะไรแล้วไม่รู้แต่ว่าเลเวล100นะวิลูนาอาร่า ลูนาร่า เท่เนอะแต่ว่าแอนิเมชันมันดูเก้งเก้งกังกังๆ <laughs> ในนี้มันเก้งเอานะในโลก minecraft เนาะนิดหนึ่งนิดหนึ่ง โลก minecraft นิดหนึ่งนะฮะ เอา อุ้ยแซน ยังอยากได้แซนภาคออโรร่ามากกว่าแซนที่อยู่ในภาคเอ้ยในอยู่ใน biome snow มา เท่เท่ <laughs> เท่นะแต่มีแค่สองร่างก็เท่ดี ตรงนี้ต้องกลับวัดดวงฟุด จุ๋มอ๋อมีละ <laughs> วันนี้จะเจอไหมเนี่ยนี่อีวุยเนี่ยฮะเราได้ล็อกลับมาอีวังโคนะฮะอีวังโค แล้วก็ กลายร่างเป็นลูกาลูกันนะครับ ที่ผมอยากได้เนี่ยก็คือร่างพบ พบไหนวะ <laughs> ไอตัวแดงๆไอตัวแดงๆครับผู้ชมมันเรียกว่าอะไรร่างเที่ยงคืนปะเฮ้ยนี่มัน ไอนกภาค XY นี่ว่า แต่ว่าเรามีธาตุไฟ2ตัวแล้วเราจะเอาไปทำไมวะ ไม่เป็นไรแล้วกันเรามีธาตุไฟ2ตัวแล้วอะเราไม่อยากจับเพิ่มนะครับ เฮ้ย นั่นมันไบโอม ดอกไม้ มีตัวอะไรที่น่าจับไหมไบโอมดอกไม้เนี่ยผมรู้สึกเดี๋ยวผมลองไปดูอะไรกันนะ ขอลองดูก่อนว่ามีอะไรบ้างนะ ฮัลโหลสวัสดีครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ ฮัลโหล ทำไมมันเงียบจังอะ <laughs> มันเงียบจังอะไหนวะไปไหนหมดวะ ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้โหโคตรเงียบต้องรอสักพักนะฮะเผื่อให้มันแบบสปาวมาก่อนนะ ต้องรอสักพักเนาะ เนาะเนาะเนาะ ตรงนี้มีต้นมีตัวกระบองเพชร ไอตัวกระบองเพชรนี่ก็บอกว่าอย่างเกลือนเลย เฮ้ย เฮ้ย มิรูฮอกใช่ไหมไอมิรูฮอกใช่ปะ งอโคตรเท่เลยมิรูฮอก ภาคไหนล่ะผู้ชม จำชื่อมันได้ไงวะ <laughs> มันจำชื่อมันได้ไงวะเฮ้ยมันเตี้ยแล้วอะลองไปจับลองไปจับแล้วเราหิวด้วยอะ ไม่นะเราไม่มี pokemon บินอะ เราบินตามมันไม่ได้โหไม่ทันแล้ว ลาก่อน ลาก่อนนะ <laughs> ไม่เอาจริงผมไม่ได้ต้องการมันขนาดนั้นนะ pokemon นกในดวงใจของท่านผู้ชมเนี่ยคือ มีตัวอะไรกันบ้างครับ มีตัวอะไรกันบ้างฮะผมเนี่ยก็คือแบบว่ามีแน่นอนฮะพีจอร์ดอยู่ในใจแน่นอน <laughs> มีพีจอร์ดมี ไอตัวนั้นอะไอตัว เมื่อกี้ของซาโตชิฮะ ไอตัวนกธาตุไฟใช่ไหม ไม่ใช่ไฟเยอร์นะ <laughs> ไอตัวนั้นแหละ ชื่ออะไรแล้วจำไม่ได้ <laughs> ชื่ออะไรแล้วจำไม่ได้ไฟวายนะ แล้วทำไมแถวนี้ pokemon ไม่เกิดเลยล่ะอุ้ย โอ้ น่ากลัวจุงบุย อ๋อถ้าใครแบบว่าถ้าใครเบื่อแล้วในการดูminecraft pixelmon นะฮะ ก็ ผมอาจจะมี minecraft Hardcore ด้วยนะครับถ้าใครสนใจเนี่ยก็ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ ว่าอยากดูกันหรือเปล่านะฮะ ก็ จริงๆก็ไม่น่าพูด <laughs> จริงๆก็ไม่น่าพูด น่าจะกรีดการ์ดสุดยอดผมนี่แบบว่า ไปพูดแล้วกันเดี๋ยวโดนแกง <laughs> เดี๋ยวโดนแกงเดี๋ยวสักพักพี่เอาเลย <laughs> โอ้ไม่นะ ไม่ทันแล้วสินะ โอเคแล้วเราจะเจออีวุยกันไหมเราวันนี้เนี่ยฮะ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เจออะไรที่น่าสนใจแล้วเนี่ยกันนะฮะไปเลยแบบท่านผู้ชม ที่ผมกลับมาเนี่ยเพราะว่าไม่ใช่อะไรนะครับเพราะว่าผมค้างคาใจกับ เจ้า EP แชร์ของอีวังโคนะครับก็คือว่า EP นี้เนี่ยอาจจะไม่เจออีบุยนะฮะ ผมก็เลยบอกว่าเอ๊ะกลับมาพัฒนาร่างให้เจ้าอีวังโคก่อนดีไหม ผมเลยแบบตาช่างแบบเอากลับมาพัฒนาร่างให้น้องอีวังโคก่อนดีกว่านะครับแล้วก็น้องจ้าน้องเงฮีกันเองนะฮะรู้สึกว่าอีวุยเนี่ย มันหายากอะ <laughs> มันหายากอะผมก็เลยแบบ รอสักพักก่อนแล้วกันเนอะ เดี๋ยวว่า เราลองพัฒนาร่างหาอะไรพวก ลองพัฒนาร่างเจ้าพวกนี้ก่อนนะครับอีก2ตัวอยากเห็นโกไกแล้วว่าถ้าใครบอกว่าผมอยากรีบเล่นนะฮะจากนั้นแบบว่า จะได้ เอาไปตะลุยยิมเอาไปตะลุยแบบว่าเผื่อได้เจอกับ pokemon ในตำนานนะครับก็เลยแบบว่าเอามาจับ <laughs> แล้วก็ EP แชร์ต้องใช้อะไรบ้างนะ ขอดูกัน <laughs> ลืมน้อง EP แชร์ต้องเอาไปใช้อะไรบ้างอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ EXP share EXP share ไหนว่า อ้าว เฮ้แม่ไหนแล้วอ่ะ อ้าว <laughs> EP share หายฮัลโหล อ๋อนี่เอาเลย นี่อ๋อต้องใช้ Go Stone Go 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 Stone นี่ไง อ่าฮะจากนั้นก็ ไม่มันกระตุกจัง โอเค อันนี้มันดาบยักษ์ล่ะ Stone Sword ทำไมมัน <laughs> Texture Pack มันโคตรใหญ่เลย อยู่ไหนแล้ว โอเคเห็นนี่ แล้วก็ให้น้องอีวังโคห้อง ชุบก็ให้โอเคเดี๋ยว คลิกแล้วก็คลิกซ้ายหนึ่งทีโอ้ คลิกขวาคลิกซ้ายโอเค ไปกันเลยเอ้ยนั่นมันเมกาอะไรนั่นนี่หว่า ชุบ มาเบลส์ อะไรนะวันนี้ก็มาคุยเรื่อง pokemon กันต่อนะฮะ <laughs> ไม่อะไรเนาะเอาจริงเหมือนมา cast เกมแล้วก็มาหาเพื่อนคุยหรือไม่ก็มาคุยคนเดียว <laughs> บ้าไปแล้ว แต่ว่าถ้า คือถ้าให้ไลฟ์สดเนี่ยผู้ชมจะโอเคไหมแล้วทำไมกูจะมาตายสองตัวนี้เนี่ย ถ้าให้ไลฟ์สดจะโอเคไหมแล้วก็มานั่งคุยเรื่องอะไรแบบนี้กันนะฮะ มีใครจะโอเคไหม <laughs> ว่าไม่เอาดีกว่านะแบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวไลฟ์สดแล้วผมเกรงนะฮะ โอเค เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับจนกว่าเราจะได้น้องกาโอกาเอ็นมานะครับ ผมก็จะตัดไปช่วงนั้นกันเลยทีเดียวเนาะโอเคนะเนาะโอเคนะ เฮ้ย อ๋อ เฮ้ย pokemon เชื่อเลยลิซาดอนวายฟุบ มา มันเลย double kick <laughs> นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ ในการไปยุ่งกับเมกานะฮะ <laughs> double kick เรียบร้อย ล็อกแล้วไปลูกล็อกโทร แล้วเจอกันใหม่นะ <laughs> โอเคฮะท่านผู้ชมฮะเราตุย <laughs> แต่มันเก่งจังอ่ะ มันเก่งเกินไปแล้วอ่ะ เราตุยแล้วเราตุย ไม่ใช่ฮะกับไปทีที่แบบว่าเจอ ลิซาดอนวาย ลิซาดอนวายโอ้โห ตุยเรียบร้อย คุณตาย มันตายหมู่อีกแล้วฮะ ไปกันเลยเจอบอกเอ๊ะ เราเจอกันทุกวันเลยนะโอ้ เฮ้ย เนโรบีใช่ไหมชื่อเนโรบีใช่ปะ Flame Charge ร้อย double attack เฮ้ย double kick ไอ้บ้า double kick เว้ย เดี๋ยวโอเค มันจะหลบอะไรได้เยอะขนาดนั้น ไอ้ด้านหลังมันสะกิดแล้วฮะ <laughs> เรียบร้อย Flame Charge โอ้ยเดียวเดี๋ยวดูมันเตะคืนนะฮะ เดี๋ยวดูมันเตะคืนนะFlame Charge ไม่ได้เก่งกันไปแล้วโอ้ย ฉันธาตุไฟนะ นี่ฉันธาตุไฟนะเว้ย เรียบร้อย Thunder Punch อุ้ยหลบได้Thunder Shock เอามันตีเราไม่เข้าอ่ะมันตีเราไม่เข้า Take Down เรียบร้อย จะเหลือไว้ทำไมล่ะลูก Thunder Punch ปล่อยมันตีไม่โดนอีก Take Down ไป Tackle เออ อุ้ยโอ้โหทำไมกูโดนลงแขกขนาดนี้เนี่ย โอ้โหโดนท้าแล้วท้าอีกอะไรวะเนี่ย Rock Throw เอาวะเลเวล15เท่ากันเท่ากัน Sand Attack ไป จ้าทำไม accuracy มันน้อย Tackle ไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันตีเจ็บมันตีเจ็บRock Throw ไม่โดนอีก Rock Throw อีกที เอาแล้ววะเอาแล้วเอาแล้ว Rock Throw อุ้ยมันตีเราเจ็บกว่า Rock Throw ไป ไม่โดน Rock Throw เดี๋ยว ทำไมเราเบากว่าลูก ทำไมเราเบากว่าลูก โอ้ยเอาเอาเอามีลุ้นมีลุ้น Tackle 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 ไปอีกที รอบนี้แม่งรอบนี้มันต้องวืดรอบนี้แซต้องวืดอุ้ย อุ้ย เฮ้ย มาแล้วไม่นะมาแล้วเรียบร้อยกูแตก ช่วงแรกๆก็นะฮะคอนเซปต์เดิมนะฮะคอนเซปต์เดิมๆเลยฮะช่วงแรกๆก็ทุลักทุเลอย่างนี้แหละฮะ เฮ้ย thank you คุณจอย เฮ้ยเดี๋ยวถามสิมาท้าเราถึงถิ่นเอามาสิครับ Flame Charge โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยหยุดหยุด stop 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 แค่นั้น stop double kick เรียบร้อยเฮ้ยโหอ๋ออันนี้ทำให้ attack ถ้าเฮาเอาเป็น double sim อันนี้เลยกัน อ่ะคุณจอยฮะ <laughs> คุณจอยฝากด้วยฮะ เฮ้ยเราเพิ่งสังเกตเหรอเราไม่ได้จับตัวเมียมันเลยเหรอ โอ้เราไม่ได้จับตัวเมียมันเลยเฮ้ยโพนิต้า แซนมาเรามาสู้กัน มันเดินมาหาเลยว่ะ Flame Charge เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย โอเค ฟึบฮะ เดี๋ยวไอ้พวกบอสอะไรพวกนี้นะฮะผมจะมาพยายามเคลียร์ที่หลังนะครับ รู้สึกว่าตอนแรกมันไม่เยอะขนาดนี้ <laughs> นี่ผมปรับน้อยแล้วนะเอาจริงผมปรับให้ spawn มันน้อยๆแล้วนะโหนี่แบบ ขยันเกิดจัดๆเลย ขยันเกิดจัดๆเลย Flame Charge ไปเรียบร้อย38แล้วฮะ38แล้ว ตรงนี้มีตัวอะไรเกิดไหม ตัวอะไรเกิดไหมไม่มีเลยเลย ไม่มีเลยเหรอ ไลจู ไลจู เกิดหน่อยสิครับ อันนี้ไลจูเห็นได้อีบุย มันไม่เกิดมาให้ผมสักทีโอ้ย เจ็บแล้วตุย เดี๋ยวผมไปเคลียร์เทรนเนอร์ตอนนี้ก่อนนะ เทรนเนอร์ตรงนี้ตรงนี้เอานี่มัน trainer เทรนเนอร์ไปไหนวะหรือว่า ดิกด้าดิกทริโอเหรอแล้วก็ แมกเนตอน ชื่อนี้จริงเหรอ เขาตามหาดิกด้าอยู่นะครับแล้วก็มาแลกกับ แมกเนตอนโอเค แต่ว่า ไม่เอา เราไม่สนใจ เราไม่สนใจอันนี้ เป็นไรลูกมาเดี๋ยวตาย ต้องถ้าแกจะตาย แกต้องตายด้วยน้ำมือฉัน เฮ้ยมาสู้กัน นะฮ่าเฟรมช้าไป จะเหลือไว้ทำไมเล่าเรียบร้อยเอ้าเรากดรันโอ้เยี่ยมไปเลย โดนสักทีสิโดน Flame Charge แล้วก็จากนั้น Flame Charge เรียบร้อย ขนแกะต้องใช้ ไอ้นั่นมันตัวอะไร มันตัวอะไรอ๋อ บูเบอร์เหรอ ใช่ไหมจะไม่ได้เหมือนกัน โอ้ย นักมวยปั้มนี่ว่ะ <laughs> อ้วนไปใช่ ตุ้ยนุ้ยมาใช่เฮ้ยตัวนี้อ้อน้องหนู น้องหนูน้องหนู double attack เรียบร้อย ไอ้ขนมปังนี่แหละที่ชอบไปตีมันเนี่ยมันได้ขนมปังนี่แหละ ไอ้นกสองหัว นกสองหัว โอเคมาสู้กันเบลไป ไม่โดนหรอ ไม่โดนอีกแล้วล่ะ double attack ไป double attack แล้ว double kick ลูก นี่อะไรอะ Sharp เลยมันเอาไว้ทำอะไรวะ มันเอาไว้ทำอะไร เฮ้ยน้ำมันมันไม่ดูอ๋ออุ้ยอย่างเยอะเลย ไม่ใช่อุ้ยตกใจไม่ใช่ไม่รู้ฮอกไม่รู้อะไร อ๋อฮะโอ้โห อาบอก จำได้เลยอาบอก เฮ้ย คิงแคลบ Flame Charge โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย double kick ได้ปลามา โอเคเดี๋ยวตัดไปตรงที่ นั่นนะครับมีสิ่งที่น่าสนใจ นะครับฆ่ามันทิ้งซะ ฆ่ามันทิ้งซะ ไม่อยากเห็นหน้ามัน Flame Charge โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว ตีแรงจังวะ double kick บอก Flame Charge ไป อันนี้ ใครเอาพิกาจู เราไม่ต้องการนาย <laughs> เราไม่ต้องการนาย โอ้โหกูโดนลงแขกอีกแล้วโอเค ดีนะแบบว่าเลเวลน้อยๆมันตัวอะไรอ๋อร่างเมกา เลเวล4อันนี้เลเวล26โอเคท่านผู้ชมฮะตัดไปเลยไปเลย เงียบท่านผู้ชม ผมฟาร์มมาจนถึงแต่ว่าได้น้องกาโอกาเอ็นมาแล้วนะครับ ก็ นี่ได้น้องกาโอกาเอ็นมาแล้วก็น้อง <laughs> รู้กันตอนแรกผมว่าจะให้มันเป็นว่าลูกการร่างตอนเที่ยงคืนเนาะแต่ว่า <laughs> ยังไงดีล่ะฟาร์มเพลินเกินฟาร์มไอหมอนี่เพลินเกินไปจนแบบว่า ลืมดูเวลา <laughs> ลืมดูเวลา มันตอนเช้าเฉยเลยตอนนี้ก็ไม่รู้มันเก่งไหมนะ แต่ว่าไม่เป็นไร <laughs> ก็โอเค ก็โอเคดีตอนนี้ก็ได้น้องกาโอกาเอ็นมาแล้วนะครับก็โอเคนะ ก็ถ้าใครชอบคลิป จากกันด้วยเอวลอย จากกันด้วยความเอวลอยเอ้ยมาถ่ายรูปกันหน่อยลูก ถ่ายรูปไปนะลูกตาแป๋วใช่ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ หาชุดแข่งล็อกเก็ต เว้ย โอเคถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็คลิปต่อไปเดี๋ยวกำลังจะมาเนาะโอเค คลิปนี้ก็บ๊ายบาย